ดิฉันนางสาวจงรักรัตนวงศ์จันทร์อายุสามสิบสองปีคนจังหวัดหนองคาย ป่วยด้วยโรคสะเก็ดเงินมานานสิบห้าปี โรคนี้อาการเริ่มแรกจะเป็น จะเป็นที่ท้ายทอยสักพักหนึ่งก็จะลงตามตัวตามร่างกาย จะเป็นสะเก็ดขาวๆถ้าเป็นเยอะๆก็จะทรมาน เดินไม่ได้ลุกขึ้นไม่ได้ทำงานไม่ได้ หมอก็บอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน เป็นโรคที่รักษาไม่หาย ก็ให้ยาทายากินกินยาแล้วมันไม่มันอาการมันไม่ดีขึ้น มันคลื่นไส้ แล้วก็อ่อนเพลียทำงานไม่ได้ก็จะเน้นยาทาอย่างเดียว แต่แต่ยาก็หยุดไม่ได้ต้องทาทุกวัน เผอิญวันหนึ่งเจอกับอาจารย์จินดา เขาก็แนะนำ แคปซูลบอกว่าแคปซูลตัวนี้ดีคนที่เป็นสะเก็ดเงินเขาเขาอาการดีขึ้นก็ก็เลยลองลองทานดู ทานสองสองแคปซูลเจ็ดวัน ก็อาการก็ขึ้นขึ้นเยอะกว่าปกกว่าที่เคยเป็น ก็ ก็เริ่มรู้สึกท้อ ท้อไม่อยากจะ กินต่อแต่พอดีพี่ติ๊กเขามาแนะนำให้เหลือแค่แคปซูลเดียว ลองทานต่อ ก็ดีขึ้น จากที่เคยเป็นสะเก็ดขาวๆผิว ผิวจะเรียบขึ้น ก็ทำงานได้ตามปกติขอบคุณค่ะ